เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมาตามล่าลูมินิเก้ร่างใหม่ที่มาให้เราเปิดวันนี้นะทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าจะหมดกันกี่ทองนะทุกคนเป็นร่างแรกที่ผมจะตามล่าเลยนะสำหรับลูมินิเก้ร่างนี้นะเพราะว่าร่างก่อนผมไม่ได้ตามล่าไปนะทุกคนนะมาก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอสามร้อยไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่าหกพันทองของเราตอนนี้จะได้เติมเข้าอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยผมก็จะใช้สูตรหลอกไปก่อนนะทุกคนนะตามแบบเหมือนเดิมของเราเลยนะก็จะใช้สูตรสอง สอง สองแล้วก็กดดูข้อมูลอีกหนึ่งเป็นสามครั้งนะทุกคนนะก็กดลูมินิเก้สองครั้งแล้วก็กดดูข้อมูลหนึ่งครั้งแบบนี้นะทุกคนนะปกติมันได้นะทุกคนนะกดหลอกแบบนี้แล้วก็กดร้อยทองไปก่อนนะครั้งแรกแล้วก็ค่อยจะกลับไปใช้สูตรสาม สาม สามแบบไม่ดูข้อมูลนะทุกคนแล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่ออกเราก็กดแบบเก้าร้อยทองรัวๆเลยนะทุกคนนะจนกว่าจะออกตัวแรกนะทุกคนนะแต่ว่าให้เราดูแบบช้าๆไปก่อนนะช่วงแรกนะเพราะว่ามันเป็นการใช้สูตรหลอกไปก่อนนะทุกคนก็มาดูกันเลยครับว่ามันจะออกหรือเปล่าตั้งแต่ร้อยทองแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนนะมาตอนนี้เราก็ดูข้อมูลของตัวสุดท้ายครบแล้วเดี๋ยวเราก็มากดหนึ่งร้อยทองสามครั้งนะทุกคนนะ cancel ไปสามครั้งแล้วก็ค่อยกดไปนะมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแบบนี้แล้วก็ครั้งที่สามครั้งนี้เราก็กดค้างสามวิเหมือนเดิมแล้วก็ไปเลยทุกคนโอ้โหไม่ออกว่ะถ้าออกนี่โคตรดีนะทุกคนนะแต่ว่าร้อยทองนี้เปอร์เซ็นต์ออกโคตรยากนะทุกคนมามันก็จะเป็นสูตรเก้าร้อยทองของเราแล้วนะครั้งต่อไปนะแต่ถ้าสูตรสาม สาม สามมันไม่ออกแล้วทุกคนผมก็จะกดเก้าร้อยทองแบบรัวๆเลยนะไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะเราจะกดเก้าร้อยทองจนกว่าตัวแรกจะออกแล้วทุกคนเราถึงจะกลับมาใช้สูตรเหมือนเดิมนะก็มาดูกันเลยสาม สาม สามเหมือนเดิมแต่ว่าครั้งนี้จะไม่ดูข้อมูลของนักเตะนะทุกคนก็กดสาม สาม สามไปเลยนะแบบนี้สูตรเดิมของเราที่ใช้ประจำที่มันออกนะแต่ว่าไม่รู้ว่าครั้งนี้มันจะออกหรือเปล่านะทุกคนก็มาดูกันเลยเหลือแค่มาตินตัวสุดท้ายนะทุกคนก็มาครั้งที่สามแล้วก็ให้เราไป cancel เก้าร้อยทองหนึ่ง สองแล้วก็สามแบบนี้ทุกคนแล้วเราก็กดค้างไปสองวิแล้วก็ไปเลยทุกคนดูจังหวะนี้โอ้โหมีแสงว่ะทุกคนแต่ว่าเป็นแสงสีเขียวนะไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนข้างในหรือเปล่านะทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะดูเปลี่ยนเป็นสีทองไหมโอ้โหไม่เปลี่ยนว่ะทุกคนก็ได้มาแล้วตัวแรกตัวอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะก็มาดูกันต่อจังหวะนี้แหละ จี เอ็ม เผลอทุกคนเรากดไปเลยเก้าร้อยทองจังหวะนี้มีแสงแน่นอนโอ้โห แสงจริงด้วยทุกคนแสงสีขาวนะโอ้โหแสบตาเลยจังหวะนี้โอ้โหไม่ได้ได้ เอ ไอ มาด้วยทุกคนโอ้โห โคตรเกลือ มาสองครั้งแล้วไม่ออกแล้วจังหวะนี้เรา cancel ไปสักสามสี่ครั้งแล้วทุกคนแล้วก็กดไปเลยจังหวะนี้ จี เอ็ม เผลออีกหนึ่งครั้งโอ้โห ไม่มาว่ะทุกคนโอ้โหเริ่มมีกลิ่นตุๆแล้วเหมือนรู้สึกว่ามันจะเกลือยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะ ก็มาดู จี เอ็ม เผลออีกครั้งหนึ่งไม่ต้องมีสูตรโอ้โห ไม่ใช่แล้วทุกคนไม่ใช่แล้วแบบนี้โอ้โหได้โอโม่มา โอ้โหไปซักผ้าหรือเปล่าทุกคนมาไม่ต้องรีรอรีช้าอะไรเลยไปเลยทุกคนโอ้โห มีผู้เดี๋ยวผู้โคตรเล็กทุกคนโอ้โหได้โจต้ามาด้วยแต่ก็ไม่ต้องการนะทุกคนโอ้โหดูทุกคนโอ้โหห้าสิบตัวไม่มาแม้แต่ตัวเดียวนะทุกคนนะโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นวะทุกคนดูจังหวะนี้ถ้าไม่ออกนี่ผมงงแล้วนะถ้าเปิดไปนี่หกสิบตัวแล้วทุกคนไม่ออกนี่ผมโอ้โห มีแสงแต่มันไม่ใช่สายลุงว่ะทุกคนเริ่มจะไม่ใช่แล้วนะทุกคนนะหกสิบตัวยังไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวเลยนะทุกคนโอ้โหดูสิจะขูดเลือดขูดเนื้อกันไปถึงไหนทุกคนโอ้โหดูจะได้เอาเข้าอีกนะแบบนี้นะทุกคนดูยังไม่มาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะทุกคนโอ้ได้โคตรยากตอนนี้ผมก็เอาเข้ามาอีกแล้วนะ สามพัน ทองนะทุกคน พอจะเปิดได้อีกประมาณสี่ครั้งนะถ้าสี่ครั้งนี้ไม่ออกนี่ผมโอ้โหไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วนะทุกคนนะน่าจะเป็นคนเกลืออันดับหนึ่งของเกมแล้วนะตอนนี้ดูจังหวะนี้แหละทุกคนไม่ต้องใส่สูตรอะไรมากมายนะตอนนี้สูตรช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วนะถ้าสูตรช่วยได้นี่น่าจะออกตั้งแต่ สองสาม ตัวแรกแล้วนะทุกคนแต่ว่าจังหวะนี้น่าจะเป็นทีดวงแล้วแหละทุกคนแต่ถ้าร้อยตัวนี้ไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวนี่โอ้โหดูทุกคน ตอนนี้เจ็ดสิบตัวแล้วมันยังไม่มาเลยทุกคนดู โอ้โหดวงก็ไม่มีสูตรก็ไม่ติดโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นทุกคนดูจังหวะนี้แหละถ้าไม่ออกอีกก็ไม่รู้โอ้โห แสงสีขาวอีกแล้วทุกคน โอ้โหมีแต่การ์ดไฮไลท์มาโอ้โหโคตรเกลือผมบอกเลยคลิปนี้ดูกดแบบไม่ต้องมีสูตรอะไรเลยนะทุกคนนะดูโอ้โห ยังไม่ออกอีกคน โอ้โหเอามาทำไมนี่เนี่ยพวกนี้จะขายให้หมดเลยทุกคนดู โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นมาเปิดร้อยทองหลอกๆไปก่อน อันนี้ไม่เป็นไรนะทุกคน โอ้โหเห็นจนชินแล้วนะแสงเมื่อกี้นะโอ้โหออกเข้าเกมใหม่ไหมทุกคนไม่เอาดีกว่าว่ะมา กดไปเลยออกเปิดข้างนอกดูซิทุกคนเผื่อมันจะออกดูซิโอ้โห ไม่มาเฉยเลยทุกคนร้อยตัว โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นดูทุกคน โอ้โห เหลือสี่สิบแปดตัวยังไม่ออกแม้แต่ตัวเดียวทุกคนดู โอ้โห ตอนนี้ทองเหลือศูนย์แล้ว อื้อหือ โอ้โห น่าจะได้เหมาอ่ะทุกคนแบบนี้นะ โอ้โห ขอตัวแรกก่อนเถอะทุกคนลูมินิเก้ โอ้โห ไม่ได้ลุ้นแล้วตอนนี้ โอ้โห ไม่รู้ว่ากี่รอบแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือ สี่สิบแปด ตัว เอาเข้ามาอีก สองพัน นะ แต่ถ้าครั้งนี้ไม่ออกทุกคนไม่รู้ว่าจะว่ายังไงนะนะ มา cancel สัก สิบ ครั้งนะทุกคนมา ถ้าไม่ออกครั้งนี้ก็โอ้โห สุดจะทนแล้วนะทุกคนสำหรับพี่โคตวยของเรา ดูจังหวะนี้โอ้โห มาแล้วทุกคนสีทองแบบนี้ แต่ก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นลูมินิเก้หรือเปล่านะทุกคนดูไปพร้อมๆกันดูจะเป็นเลข สิบเอ็ด หรือเปล่านะ โอ้โห มาแล้วทุกคน โอ้โห มาแล้วลูมินิเก้ของเรากว่าจะมาได้แทบเหมานะทุกคน โอ้โห ไม่ดีใจเลยทุกคน เพราะว่ามัน โอ้โห เปิดไปเกือบจะหมดแพ็คแล้วอะทุกคนดู เหลือ สามสิบ กว่าตัว แต่เราต้องล็อกไว้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราเผลอลบไปนะ ดูเหลือ สามสิบแปด ตัวทุกคน โอ้โห ดูเปิดไปอีกถ้าไม่ออกนี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว โอ้โห พี่โคตวยโคตรหิวตังนะทุกคน โอ้โห ดูคนเหลือ ยี่สิบแปด ตัวนะ โอ้โห เกินไปทุกคนดู ดูเข้าไปแบบนี้นะ โอ้โห ดู โอ้โห พี่โคเอาเราคืนแล้วนะทุกคนนะ ดูดยับยับเลยนะ ตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยนะทุกคนนะ ก็น่าจะยังไม่เปิดต่อนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเปิด สามร้อย ทองนี้หมดก็เดี๋ยวก็จะไปเปิดเอาทีหลังนะทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ได้ลูมินิเก้มาแล้ว เดี๋ยวสองตัวที่เหลือผมก็ค่อยจะไปเปิดเอาทีหลัง เดี๋ยวก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าลูมินิเก้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกคลิปถัดไปนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ขอคนละหนึ่งใจหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าเกลือมากๆนะวันนี้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ